NTE Neverness to Everness อันนี้คือเข้าเกมแล้วใช่ปะ มีโลโก้ขึ้นแบบนี้ เมืองสวย แล้วก็มีรถไฟ เราผมสีเงิน ตาก็สีเงิน ตาสีไม่ใช่ตรา ดวงตาสีเงิน เย้เลเวล3ไม่ใช่ เลเวลโลกใช่ปะที่เลเวล3แต่ว่าเลเวลตัวละครเลเวล1โหลดฉากนี่ ถ้าเราแบบยืนขวางไฟแดงปะ ไฟเขียว แต่ฉันยืนขวางอ่ะเขาจะบีบแตรไล่ฉันปะ
なんでまだ行かないの？
โอ้โห มีการบ่น
まさか当たりじゃないよね。
มีอะไรปะ ชนสิ ชนฉันสิ ชนฉันสิ อ๋อ ตอนนี้แดงสินะ ก็ ฉันเป็นคนดีไง ไฟแดงก็ต้องให้คนข้ามถนนน่ะ
何道の真ん中で突っ立ってんだ。
ไม่ไปอ่ะ แน่จริงก็บีบแตรไล่ฉันสิ
何がしたいんだよ。おい、俺の車を踏んでんじゃねえ。
เฮ้ย ขึ้นหลังคาแล้วมันจะทำไมฮะ ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยฮะ มีปัญหาปะ
さっさと降りろ。
เฮ้ย
じゃないと振り落とすぞ。
จะต่อยปะ ต่อยปะฮะ ต่อยปะ เฮ้ย มีปัญหาใช่ปะ นายเนี่ย นายไม่รู้จัก รถแท็กซี่อีกต่างหาก เฮ้ย
おい、何やってんだよ。車をどかせよ。
เอา ไฟแดงไปเลยขับรถไม่ต้องสนกฎจราจรเนี่ยใบขับขี่ยึดฉันไปเลยได้เลย รถแท็กซี่อย่างดี อู้แอบขับยากนะเนี่ย ขอโทษ ขอโทษทุกท่าน ไฟดงไฟแดงไม่สนเนี่ย แต่เรามีดาวขึ้นแล้วนะทุกคน1ดาว โอ้โห ไม่เซียนขับรถ แต่มันขโมยรถคนอื่นได้ อ๋อ กดชิป มันแฮนด์เบรก ไอ้บ้า นึกว่ากดชิปแล้วแรง ลืมอ่าน Z อเบรก spacebar handbrake shift G โอ้โห G โอ้โห สนุกเลยทีนี้
本当に運転できんのか？道が詰まってんのか見えねえのか？
เฮ้ย มีอะไรอ่ะ ต่อยไหมล่ะ ฮะ โอ้ย เราไปเผลอกดชิปตลอดเลยอ่ะ
本当に運転できんのか？
ขอโทษ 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 ขอโทษได้ไหมล่ะ อย่าบ่นได้ปะล่ะ เอ๊ะ ทำไมได้ยินเสียงรถตำรวจ เฮ้ย แค่หนึ่งดาว เอ้ย อะไรเนี่ย แค่หนึ่งดาวเอง อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว รถมันขึ้นไม่ได้ ใจเย็นๆ อย่าทำฉัน เอ้ย F ออกรถไงเนี่ย กด F อ่ะ มันไม่ออก โอเค ตำรวจใช่ปะ ฮะ ชอบรังแกประชาชน ตำรวจอะไรชอบรังแกประชาชน
終わってない。
คิดว่าเป็นตำรวจแล้ว จะรังแกประชาชนได้ใช่ปะ
残心に期待する。
ฮะ เฮ้ย มันตีตำรวจได้นะทุกคน โอเค
よく見えなかった。また運転できない。
เอ๊ะ อะไรก่อน อย่าบอกนะว่า เปิดเกมมาก็ โดนจับ จริงปะเนี่ย โอ้โห บ้าบอ อ๋อ ถ้าเราตายคือเราโดนจับ ขังคุกเลย ฉันละงง ฉันไม่ทำอะไรผิดเนี่ย แค่แบบฉันวิ่งขึ้นไปหลังคารถแล้วก็ เขามาด่าฉันน่ะ ฉันก็เลยแบบหัวเราะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอู้อู้ เฮ้ย แต่ว่าชุดมัน เฮ้ย โอ้โห ชุดแหวกอกนะ ชุดนักโทษอะไรเนี่ย แล้วฉันผิดอะไรก่อน ฮะ แบบว่าฉันวิ่งขึ้นไปหลังคารถคนอื่นแล้ว คนอื่นมาด่าฉัน แล้วเขาเปิดประตูออกมาหาฉัน แล้วฉันก็แบบว่าคุยกันนิดหน่อย แล้วก็พลั้งเผลอไป ตบตีกัน ฉันโดนจับขังคุก อะไรเนี่ย โลกนี้มันมีความยุติธรรมไหม อยากรู้แค่นี้ อ๋อ คุกกลางทะเลอีกต่างหาก ไอ้บ้า แล้วเราจะออกไปข้างนอกยังไงก่อน อ๋อ เรียก เออ มีจ่ายใต้โต๊ะไหมอะ มีจ่ายใต้โต๊ะไหม อ๋อ มี อ๋อ อันนี้คือจ่ายใต้โต๊ะสินะ เหมือนบางประเทศ คือออกไปทำงานนี่ปะล่ะ ทำความสะอาด โอ้โห ชีวิตในคุกของฉัน อ๋อ นี่สินะ ทำความสะอาดจ้า โอ้โห 14 นาที ไอ้บ้า ใครจะอยู่ เออ แล้วมันต้อง รีมูฟ อะไรเนี่ย target 0.5 อ๋อ รีมูฟ โซนสินะ โอ้โห มันทำงานจริงจัง ทุกคน ไม่ได้มาเล่นๆ ล้างโคลนจริงจัง โอ้โห เปิดเกมมา ได้เข้าคุก ชีวิตนี้เจริญมาก แล้วทำไมมันไม่ขึ้น 1/5 เออ ฉันเจริญมาก เปิดเกมมาได้เข้าคุก ได้มาล้างโคลน สะอาดยัง เอ้ย พี่จะเอาสะอาดแค่ไหนเนี่ย เนี่ย อะ อะ เพิ่งได้ 20% นี่แหละ โทษฐานของการทำตัวไม่ดี โอ้โห มันต้องให้ได้มาล้างแบบล้างโคลนแบบจริงจัง 23% 24% อย่าบอกนะว่าต้อง 100% แล้วเราจะได้1เกินไปปะ ดีนะที่มันไม่ได้วิ่งไปตักน้ำมาล้างเอง อ๋อ เขามีบอกอยู่ทุกคนแบบต้อง 100% สินะ เพิ่งได้ 31 จริงปะเนี่ย หลอดเขียวทำไมขึ้นช้าจัง ฮะ โอ้โห ชีวิตในเกมนี้เราไม่สดใสละ เพื่อนๆทุกคน เปิดเกมมาเล่นได้ชั่วโมงเดียวก็ได้มาเข้าคุกแล้ว NTE เริ่มต้นที่คุก เฮ้ย นี่เขาให้เราล้างแบบจริงจังนะเนี่ย แบบว่าถ้ามันไม่สะอาดจริงมันหลอดสีเขียวมันก็จะไม่เพิ่มให้เรานะทุกคน เกินไปปะ โอ้โห ต้องแบบทุกซอกทุกมุม แย่แล้วแบบเนี้ย เราไม่ต้องมาเข้าอีกก็ได้ เฮ้ย พี่จะสมจริงเกินไปปะ เปิดตัวด้วยการเป็นอาชญากรสินะ โอเค <gasps> โอ้ แง่ แล้วต้องทำอะไรอีกเนี่ย โอ้โห กดวิ่งก็ไม่ได้ ต้องเดินช้าๆแบบนี้ โอ้โห โอเคแล้ว ฉันจะไม่มาเข้าคุกละ ฉันจะไม่มาเข้าคุกอีกแล้ว ฉันผิดไปแล้วจริงๆ กว่าจะครบ5ทุกคน จะเอาผมเป็นตัวอย่างนะทุกคนแบบ ออกได้ปะ เราไปจ่ายเงินให้ผู้คุมดีกว่า เอ๊ะ อ๋อ อันนี้คือคุกหญิงนะทุกคนแบบใครเป็นตัวละครหญิงเราก็จะมาเข้าคุก ที่มีแต่หญิงล้วน มันก็สมจริงเนาะแบบ ผู้หญิงผู้ชายเขาจะไปเข้าคุกอยู่ด้วยกันได้ยังไง เอ๊ะ แต่ว่าทำไมชุดเรามันแบบแหวกอก กว่าใครเขาแบบนี้ฮะ ชุดคนอื่นเขาก็แบบใส่ปกติดีแต่ทำไมชุดฉันมันแหวกอกลงมาถึงสะดือ แต่เราเล็กมากนะทุกคน ชุดฉันทำไมแหวกอกมาถึงสะดือวะ คนอื่นเขาก็ปกติกัน จ่ายตังค์ได้ไหมพี่ อ่ะ กี่บาท
Searching for the answer, right on my way.